누가 뭐라 해도 난 나야. 난 그냥 내가 되고 싶어.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องMiMint CH อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม The Sim Mobile นั่นเองวู้ฮู้วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ quest เปเด็กนั่นเองทุกคน ก็สำหรับใครที่จะทำ quest เปเด็กนะคะ ก็ต้องเลเวล 11 ก่อนนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันขึ้นยังไงกันบ้างนะคะ ก็สำหรับใครที่ขึ้น quest เปเด็กนะคะ ก็จะขึ้นเป็นรูปกระดิ่งเหมือนเด็กนะคะ ก็ขึ้นแบบนี้เลย Hello Baby นั่นเองนะคะทุกคน ก็กด ตรงงงนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าให้เรานะคะ ไปซื้อโต๊ะซื้ออุปกรณ์ของเด็กให้หมดเลยนะคะทุกคน แล้วก็กดไปที่โต๊ะนั้นนะคะ แต่ว่ามินจะพาซิมของเรานะคะ กลับบ้านกันก่อนนั่นเอง โอเคค่ะ ไหนๆก็เราก็แต่งงานแล้วนะคะ เดี๋ยวมินจะตกแต่งห้องใหม่เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคอลเลกชันของเปเด็กเลยนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 อันเลยนะคะ เราก็ซื้อให้หมดเลยค่ะ โอเค ตกแต่งห้องเด็กต่อนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกที โอเคค่ะ หลังจากที่ซื้อหมดแล้วนะคะ แล้วก็ตกแต่งห้องเด็กหมดแล้วนั่นเองนะคะ ให้เรากดไปที่ เคสของเรานะคะ ตรงปฏิทินนั่นเอง แล้วก็ดูว่าเขาให้เราทำอะไรนะคะ โอเค ไปคอลเลกชันตรงงงนะคะทุกคน เขาบอกว่าให้เรานะคะ กดไปที่โต๊ะ ของเด็กนะคะ โต๊ะของเล่นของเด็กนั่นเองทุกคน โอเคค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เขาให้เรากดไปที่โต๊ะนะคะ แล้วก็กดไปที่สีฟ้าๆเลยนะคะ ข้างบนเลยจ้ากดไปเลย โอเคค่ะ ก็ อุ๊ย ฉันจะมีลูกแล้ว อะไรอย่างงี้ เราก็เสร็จเคสอันนี้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะขึ้นเคสยาวแบบนี้มาเลยนะคะ มี 15 เคสนั่นเองทุกคน ก็ให้เรากดไป อะไรนะ งงๆนะคะทุกคน แล้วก็เขาบอกว่าให้เรานะคะ กดที่ตัวซิมนะคะ กดที่ Family ของเราก็คือครอบครัวนั่นเอง คู่ที่เราแต่งงานนะคะ กดไปคุยกันนะคะ แล้วก็กด Bring up Baby Pen นะคะโอเคค่ะ เคสแรกก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อมานะคะ เคสที่2นั่นเอง เขาบอกว่าให้เรานะคะไปดินเนอร์ที่โต๊ะในบ้านนะคะ กับ ซิมของเรานะคะ ตัวแฟนของเรานั่นเอง กดไปที่โต๊ะนะคะ แล้วก็ถ้ามันขึ้นแถบสีฟ้านะคะ ให้กดไปเลยนะคะ อันนี้มิ้นอ่านไม่ออกนะคะ <laughs> โอเคค่ะ เรียกคู่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมานั่งคุยกันเรื่องลูกกันนะคะ ว่าจะมีลูกตอนนี้จะดีหรือเปล่านะคะ ทำไมหันหน้าไปฝั่งนั้นล่ะลูก โอเคเรียบร้อยนะคะ เคสที่3นะคะ ก็เขาบอกว่าให้เรานะคะ คุยกับซิมนั่นเองนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกดที่ตัวซิมของแฟนเราเลยนะคะ พอเรากดเข้ามาก็จะเป็นแถบสีชมพูแบบนี้นะคะ กดสตาร์ทไปเลยค่ะ โอเคนะคะ รอประมาณ 3 ชั่วโมงนั่นเอง โอเคค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ ก็กดไปที่ปฏิทินนะคะ เราก็ไปเคส 4 กันเลยค่ะ เขาบอกว่าให้เรานะคะ กดไปที่โซฟาที่บ้านของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็กดที่แถบสีฟ้านั่นเองค่ะ อันนี้เลยนะคะ อุ๊ย หาประสบการณ์ในการ มีลูกก่อนนะครับทุกคน โอเค หาไปนะจ๊ะ ก็จะเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน มิ้นมัวแต่พูดไง มิ้นก็เลยลืมดูเคส <laughs> จริงๆ นั่งปุ๊บก็เสร็จเลยนะคะ โอเคค่ะ เคสที่ 5 นะคะ เขาบอกว่าให้เรานะคะ คุยกับซิมนะคะ ก็คู่แต่งงานของเรานะคะ เรื่องที่จะมีลูกนั่นเอง Baby Take นะคะ อ่านผิดอ่านถูกก็ต้องขออภัยนะคะทุกคน โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รับไปเลยนะคะ โอเค เราไปดูเคสที่ 6 กันเลยค่ะ เขาบอกว่าให้เรานะคะ คุยกับคู่แต่งงานของเรานะคะ แล้วก็กดไปที่ baby 101 นะคะ baby 101 นั่นเองค่ะ กดไปเลยค่ะ Let's go โอเคค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดไปเลยจ้า เราใกล้จะเลเวล 13 แล้วทุกคน โอเค รับเคสไปค่ะ ไปดูเคสที่ 7 กันนะคะ เขาบอกว่าให้เรานะคะ คุยกับซิมนั่นเองค่ะ เราไปเรียกแฟนเราออกมาก่อนนะทุกคน ตอนนี้แฟนเราอยู่ใน อ๋อ โรงพยาบาลนะคะ พอดีว่าแฟนเราออกมาไม่ได้นะคะ ต้องเรียกกลับบ้านอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันก่อนเลยนะคะ โอเค กลับบ้านเรียบร้อย เรียกซิมมาอีกตัว แล้วก็กดแถบสีฟ้านะคะ สตาร์ทไปเลยจ้า เรียบร้อยนะคะ โอเค คิดชื่อลูกไง หลังจากนั้นเขาบอกว่าให้เรานะคะ ไปที่เตียงนอนนะคะ แล้วก็ save up sleep นะคะ ฝันว่ามีลูกอะไรแบบนี้ไม่ใช่แหละ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เขาบอกว่าให้เรานะคะ คุยกับซิมเหมือนเดิมค่ะ กดไปเลยนะคะคำว่า baby proofing นั่นเองนะคะ อ่านผิดก็ต้องขออภัยนะคะ สตาร์ทไปเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดรับไปเลยค่ะ เลเวล 13 ยังเกือบแล้วนะคะ โอเค ไปที่เคสเหมือนเดิมนะคะ เขาบอกว่าให้เรานะคะ คุยกับซิม แล้วก็ กด โอ๊ย กดผิด แล้วก็กดคำว่า อ่านไม่ออกนะคะ อันสีชมพูนั่นเองนะคะ A นำหน้านะคะทุกคน <laughs> โอเค สตาร์ทไปเลยค่ะ รอ 3 ชั่วโมงนะคะ แต่ มิ้นคิดว่า รอไม่ไหวแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวมิ้นจะใช้แบงค์สีเขียวกันนะคะทุกคน กดไปเลยค่ะ โอเค เรียบร้อย เพราะว่าเวลาของมิ้นนะคะ ใกล้จะหมดแล้วนะคะทุกคน เวลาแบบว่าทำเคสเปเด็กนะคะ ไม่งั้นถ้าเราทำไม่ทันเราต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่อีกเดิมนะคะทุกคน โอเคค่ะ กดรับไปเลย แล้วก็ไปที่โซฟานะคะ กับบ้านเรานั่นเอง อันนี้จะเร็วนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันดึกแล้ว กดแถบสีฟ้าเลยค่ะ โอเค กดรับเลยนะคะ หลังจากนั้นเขาบอกว่าให้เรากดไปที่ซิมคุยกันนะคะ แล้วก็กด baby 101 เหมือนเดิมค่ะ กดไปเลยค่ะ start let's go โอเค อันนี้ก็ขอใช้เหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ไปดูเคสที่ 13 กันเลยค่ะ เขาบอกว่าให้เรานะคะ กดไปที่โต๊ะนะคะ กับบ้านเรานั่นเอง เพื่อที่จะค้นหาอะไรไม่รู้นะคะ กดแถบสีฟ้าเหมือนเดิมนะคะ รับเคสอีกแล้วจ้า อันนี้นะคะผมก็กำลังจะหาลูกนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เขาบอกว่าให้เรากดไปที่ Sim Family ก็อาจจะเร็วๆนิดนึงนะ เพราะว่า มิ้นรีบนอนมากเลยทุกคน โอเค Baby Proofing เหมือนเดิมนะคะ กดไปเลยค่ะ โอเค ก็ใช้เหมือนเดิมค่ะ เรียบร้อย โอเคค่ะ หลังจากนั้นก็กดรับเคสเลย เคสสุดท้ายนะคะ ก็จะ คุยกับซิมเหมือนเดิมนะคะ โอเค กดแถบสีฟ้าเหมือนเดิมเลยจ้ะ กดไปเลย โอเคค่ะ กูดเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเคสเปเด็กของเรานะคะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็ต้องขอ คอมเมนต์ได้เลยนะคะถ้ามิ้นตอบได้หรือไม่ได้ก็ต้องขออภัยนะคะมาณที่นี้ด้วยนะคะเพราะว่าบางคำถามมิ้นก็อาจจะ ตอบได้แต่บางคำถามมิ้นอาจจะตอบไม่ได้นะคะเพราะว่า อะไรไม่รู้นะคะลืมเหมือนกันจะพูดอะไรเนี่ยโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปซื้อเปเด็กกันเลยทุกคน มาตกแต่งตกแต่งห้องเด็กใหม่นะคะ <laughs> โอเคค่ะ ไปค่ะ โอเคซื้อได้แล้ว เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ โอเค หาไฟมาติดดีกว่าทุกคน <laughs> มันมืดมากเดี๋ยวลูกเราก็จะกลัวความมืดนะคะเดี๋ยวเราจะต้องหาไฟมาติดก่อน อันนี้ดีหรือเปล่าโอ้ยอันนี้มันจะทับไอ้ตรงนั้น เราจะเอาไฟแบบขอบๆแล้วกันทุกคน ให้มันแบบดูเป็นมีสีสันอะไรแบบนี้ สวยงามพระรามแปดมากค่ะ เหมือนดาบอะไรสักอย่างนะทุกคน เฮ้ยถ้าเอานี้ก็ห้องสว่างอยู่นะ อันนี้ก็ได้ สวยสวยสวย โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะให้ พี่กัฟนะคะมามีลูกเลยนะคะก็มินจะกดอันที่สุดท้ายนะคะ กดอันสุดท้ายก็เป็นลูกแท้ๆของเรานะคะไม่ใช่เด็กบุญธรรมนะคะทุกคน how baby อะไรอะวิสหรือเปล่านะคะนี่เลยนะคะกับพี่มิวนั่นเองค่ะมีลูกกันแล้วสองคน กดใช้ไหมกดใช้ไหมกดใช้ดีกว่านะจ๊ะไม่ไหวแล้ว กดไปเลยค่ะ นี่เราก็จะ ตาดามีลูกแล้วนะคะต่อไปก็ชื่ออะไรดีเอ่ยลูกของเรานะคะเป็นผู้ชายนั่นเองทุกคน เราจะให้ชื่ออะไรดีนะ คิดก่อนนะคะทุกคน โอเค ชื่อว่า มิกกี้เอ้ยได้ไหมมิกกี้ มิกกี้น่ารักนะคะโอเคค่ะ น้องเป็นผู้ชายนะคะทุกคน <laughs> โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโอ้เบบีเคสเปเด็กนั่นเองทุกคนอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาทำเคสโตทีหลังนะคะทุกคนก็สำหรับใครที่จะดูลูกโตนะคะก็คอมเมนต์กันได้นะคะใครอยากจะให้มิ้นทำเคสอะไรหรือว่าถ้ามิ้นทำได้มิ้นก็จะทำให้นะคะแล้วก็ถ้ามิ้นทำไม่ได้ก็ต้องขออภัยมาณตรงนี้แล้วก็คลิปนี้ด้วยนะคะถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเราขอไปจ้องหน้าลูกก่อนนะพี่มิวมาดูลูกสิพี่มิวจะยืนดูไฟทำไมครับ โอ้โหพี่มิวดูไฟอย่างเดียวเลยนะครับโอ้โห คุยกับลูกหน่อย อย่างนั้นแหละครับ โอเค แม่ขอไปพักผ่อนก่อนแม่เพิ่งคลอดลูกนะคะทุกคน <laughs> เราก็สมมุติเก่ง สำหรับวันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ติดตามชมคลิปต่อไปจ้า